สวัสดีทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ vlog ลำดับที่ 2 ของฉัน วันนี้ฉันจะเล่าเกี่ยวกับประสบการณ์จัดบ้านตามหนังสือ ชีวิตดีขึ้นทุกๆด้านด้วยการจัดบ้านครั้งเดียว เขียนโดยคนโด มาริเอะ ซึ่งเรียกสไตล์การจัดบ้านของเธอว่า คมมาริ เมื่อประมาณ 4 ปีที่แล้ว ฉันลงมือจัดบ้านแบบคมมาริอย่างจริงจัง จนประสบความสำเร็จ หลังจากนั้นฉันอาศัยอยู่ 3 ที่ คือบ้านที่กรุงเทพ ที่วัดแห่งหนึ่งเป็นเวลา 3 เดือน ในช่วงทำวิทยานิพนธ์ และปัจจุบันคือบ้านในชนบท ทุกที่ที่ฉันอยู่ พื้นที่ของฉันไม่เคยรกรุงรังอีกเลย ฉันพบว่าการจัดบ้านแบบคมมาริ เป็นวิธีการที่ได้ผลจริง จึงอยากแบ่งปันประสบการณ์ เพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้แก่ผู้ที่อยากจัดบ้านบ้าง เนื่องจากตอนจัดห้องครั้งใหญ่เมื่อ 3 ปีที่แล้ว ฉันไม่คิดจะทำคลิป หรือนำเสนอเรื่องราวการจัดบ้านของตัวเอง จึงไม่ได้ถ่ายวิดีโอ ส่วนภาพที่ถ่ายไว้ไม่กี่ภาพ ก็ลบไปแล้ว ในคลิปนี้จึงไม่มีภาพประกอบ มีเพียงภาพแบ็กกราวด์เท่านั้น ต้องขอโทษด้วยจริงๆค่ะ ฉันสัญญาว่าในอนาคตจะทำคลิปพาชมห้องในชนบท ที่ฉันอาศัยอยู่ในปัจจุบัน มาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า เรื่องมีอยู่ว่าเมื่อหลายปีก่อน ฉันทาสีห้องนอนเป็นสีม่วง ทับผนังสีเดิมที่กรุงเทพ ซึ่งเป็นสีเทาอ่อนและมีรอยกระดำกระด่าง หลังจากทาสีผนังห้องก็ดูดีขึ้นมาก ทว่าหลังจากนั้นไม่นาน ห้องก็มีสภาพรกรุงรัง ข้าวของวางระเกะระกะบนโต๊ะอ่านหนังสือ เสื้อผ้าอัดแน่นเต็มตู้ จนต้องพับใส่ไว้ในตะกร้า บางส่วนถึงกับต้องกองไว้บนพื้น เตียงนอนของฉันบนหัวเตียง มีตุ๊กตาและของกระจุกกระจิกวางเต็มไปหมด เวลาเข้าไปในห้องนอน ฉันรู้สึกหงุดหงิดรำคาญใจกับข้าวของที่ไร้ระเบียบ ฉันอยากมีห้องนอนสวยๆ เหมือนในนิตยสาร จึงอยากจัดห้องให้สวยงาม ต่อมาฉันซื้อหนังสือเกี่ยวกับการจัดบ้านเล่มเล็กๆ จากร้านหนังสือ เพราะหนังสือเล่มนั้นมีภาพการ์ตูนน่ารัก ฉันอ่านหนังสือและลองทำตามทริคเล็กๆน้อยๆเหล่านั้น แต่ก็ไม่เห็นการเปลี่ยนแปลงที่เป็นรูปธรรม ฉันจึงเลิกจัดบ้านไปพักหนึ่ง ต่อมาฉันเห็นหนังสือชีวิตดีขึ้นทุกๆด้านด้วยการจัดบ้านครั้งเดียวที่ร้านหนังสือ ฉันคิดว่าชื่อหนังสือช่างโอ้อวดเสียเหลือเกิน แต่ก็ตัดสินใจซื้อมา เพราะกำลังสนใจเรื่องการจัดบ้าน เล่มที่ฉันซื้อเป็นฉบับพิมพ์ครั้งแรกด้วยนะ ฉันอ่านหนังสือไปประมาณ1/4เล่มก็เลิกอ่าน เหตุผลแรกคือฉันคิดว่าผู้เขียนโอ้อวดความสำเร็จของเธอมากเกินไป ต่างจากชาวญี่ปุ่นโดยทั่วไปที่มักอ่อนน้อมถ่อมตน ถึงแม้ตนเองจะประสบความสำเร็จมากแค่ไหน ก็มักไม่โอ้อวด เวลาคนญี่ปุ่นได้รับคำชม พวกเขามักตอบกลับว่า มาดะมาดะเดส แปลว่าไม่ขนาดนั้นหรอก นี่คือเหตุผลที่ฉันเบื่อหน่ายหนังสือแนวพัฒนาตนเองที่เขียนโดยชาวตะวันตก พวกเขามักโอ้อวดให้ดูดีกว่าความเป็นจริง เหตุผลต่อมาที่ทำให้ฉันเลิกอ่านหนังสือเล่มนี้ คือการที่คนโดซังแนะนำว่าควรจัดบ้านครั้งใหญ่ครั้งเดียวให้เสร็จไปเลย ซึ่งค้านกับหนังสือจัดบ้านเล่มที่อ่านก่อนหน้า ที่บอกว่าให้จัดวันละนิดละหน่อย แค่ 15 นาทีก็พอ ซึ่งการจัดวันละนิดละหน่อยก็ทำให้ฉันเหนื่อยจะแย่แล้ว ถ้าให้จัดครั้งเดียวจบ ฉันคงเหนื่อยจนทนไม่ไหวแน่ และเหตุผลสุดท้ายที่ทำให้ฉันเลิกอ่านหนังสือ คือวิธีการเลือกของ โดยถามว่าของชิ้นนั้นสามารถปลุกเร้าความสุขได้ไหม โดยทำไปทีละชิ้นละชิ้น ฉันคิดว่าวิธีนี้ติ๊งต๊อง และการทำแบบนี้กับของทีละชิ้น ก็กินเวลามากเกินไป ฉันจึงเลิกอ่าน ช่วงนั้น ฉันกำลังทำวิทยานิพนธ์ป.โท และได้อ่านสารนิพนธ์ของรุ่นพี่คนหนึ่ง เธอเขียนประสบการณ์จัดบ้านตามแนวทางคมมาริไว้ในนั้น เนื่องจากรุ่นพี่ของฉันเป็นคนสูนใจ จึงไม่มีปัญหากับการถือเสื้อผ้าไว้ทีละชิ้น แล้วสังเกตว่าเสื้อผ้าชิ้นนั้นปลุกเร้าความสุขให้ได้หรือไม่ ฉันรู้สึกแปลกใจที่มีคนทำตามวิธีการที่ฉันมองว่าติ๊งต๊องอย่างจริงจังขนาดนี้ ประสบการณ์ในแง่บวกของรุ่นพี่ทำให้ฉันรู้สึกสนใจการจัดบ้านแบบคมมาริอีกครั้ง ฉันอยากลองมีประสบการณ์ด้วยตัวเองบ้าง จึงกลับมาอ่านหนังสือชีวิตดีขึ้นทุกๆด้านด้วยการจัดบ้านครั้งเดียวอีกครั้งจนจบเล่ม ฉันคิดว่าหลายอย่างฟังดูสมเหตุสมผล แต่ฉันไม่มีทางรู้ได้ว่าจริงหรือไม่ จนกว่าจะได้ทดลองด้วยตัวเอง การจัดบ้านแบบคมมาริ อย่างแรกคือเลือกว่าของชิ้นไหนเก็บไว้ ของชิ้นไหนทิ้งหรือบริจาคไป คอนโดซังแนะนำว่าให้จัดไปทีละประเภท ไม่ใช่จัดตามพื้นที่ หมวดแรกที่ฉันเริ่มคือเสื้อผ้า เพราะคอนโดซังบอกว่าเป็นหมวดที่ตัดสินใจได้ง่าย วิธีการคือนำเสื้อผ้าทั้งหมดออกมากองรวมกัน จากนั้นเลือกว่าจะเก็บตัวไหน คอนโดซังเน้นว่าให้เลือกว่าจะเก็บอะไร ไม่ใช่เลือกว่าจะทิ้งอะไร เพราะถ้าเลือกว่าจะทิ้งอะไร เรามักจะเกิดอาการทิ้งไม่ลง ช่วงนั้นฉันตัดผมสั้นคล้ายทรงผู้ชาย จึงมีข้อจำกัดเรื่องการใส่เสื้อผ้า ฉันคิดคอนเซปต์การแต่งตัว รวมทั้งแบบเสื้อผ้าไว้ล่วงหน้า คือสุภาพ เรียบร้อย เป็นผู้ใหญ่ ให้คนอื่นรู้ว่าฉันเป็นผู้หญิงที่ตัดผมสั้น ไม่ใช่ทอม เพราะฉะนั้นเสื้อผ้าต้องมีความเป็นผู้หญิงระดับหนึ่ง และเข้ากันกับผมสั้น หลังจากนำเสื้อผ้าออกมากองรวมกัน ฉันพบว่าเสื้อผ้าส่วนใหญ่ไม่เข้ากับผมสั้น ฉันแปลกใจที่พบเสื้อผ้าตั้งแต่สมัยประถม มัธยม ไปจนถึงป.ตรีอยู่ในนั้นด้วย ฉันเก็บเสื้อผ้าบางตัวไว้เกิน 20 ปี และแน่ใจว่าจะไม่ได้ใส่อีกแน่ ที่ผ่านมาฉันไม่ได้ทิ้งเสื้อผ้าเลย เพราะรู้สึกเสียดายเงินที่ซื้อมา การทิ้งเสื้อผ้าจึงเหมือนการทำความผิด แต่เมื่อคิดว่ายังไงก็ไม่ได้ใส่แน่ๆ เพราะเสื้อผ้าเหล่านั้นช่างเด็กเหลือเกิน ฉันจึงตัดสินใจทิ้งไป โดยนำไปบริจาคได้ไม่ยากเย็นนัก เนื่องจากฉันเป็นคนสูนหัวที่ใช้ความคิดในการตัดสินใจ ฉันจึงไม่ได้หยิบเสื้อผ้ามาถือไว้ทีละชิ้น แล้วสังเกตว่ามันปลุกเร้าความสุขได้ไหม แต่ใช้เกณฑ์ที่ออกแบบไว้ล่วงหน้าในการคัดเลือก นั่นคือเก็บเฉพาะสีขาว เทา ดำ และน้ำเงินเป็นหลัก เก็บเฉพาะที่เข้ากับผมสั้น สรุปว่าฉันทิ้งเสื้อผ้าด้วยการบริจาคไปถึง 90% ใช้ถุงดำใบใหญ่ 4 ถุง ลังเบียร์ 8 ใบ ฉันตกใจมากเมื่อพบว่าเสื้อผ้าที่ต้องทิ้งมีเยอะมากขนาดนี้ ตอนนั้นฉันเกิดความรู้สึกลังเลและรู้สึกผิดขึ้นมาเหมือนกัน แต่เมื่อถามว่าเสื้อผ้าเหล่านี้ทำให้ตัวฉันในตอนนี้ดูดีเมื่อสวมใส่หรือไม่ มันเข้ากับฉันไหม คำตอบคือไม่ ฉันจึงตัดสินใจทิ้งพวกมันในที่สุด ฉันเหลือเสื้อผ้าชิ้นหลักคือเสื้อ กางเกง กระโปรง เดรส ประมาณ 30 ชิ้น นอกนั้นคือชั้นใน เสื้อกันหนาว ถุงเท้า ผ้าพันคอ และหมวก จำนวนไม่มากนัก จากตู้เสื้อผ้าที่มีเสื้อผ้าเบียดเสียดกันจนดึงออกจากราวลำบาก พอเหลือเสื้อผ้าชิ้นหลักประมาณ 30 ชิ้น ตู้เสื้อผ้าของฉันก็มีที่ว่างมากมาย เสื้อผ้าที่เหลือผ่านการคัดเลือกมาอย่างดี ให้ mix and match กันได้หมด การแต่งตัวในแต่ละวันจึงเป็นเรื่องง่าย หลังจากจัดหมวดเสื้อผ้าเสร็จ ฉันก็จัดหมวดอื่นๆต่อตามคำแนะนำของคนโดซัง หลังจากเลือกได้แล้วว่าจะเก็บอะไรบ้าง ขั้นตอนต่อไปก็คือเก็บของประเภทเดียวกันไว้ที่เดียวกัน และให้ตรงนั้นเป็นที่เก็บถาวร ที่บ้านของฉันมีอุปกรณ์เย็บปักถักร้อยกระจายอยู่ตามจุดต่างๆ ทั้งของแม่และของฉัน ฉันนำอุปกรณ์เหล่านั้นมาเก็บไว้ในลิ้นชักเดียวกัน ในลิ้นชักยังแบ่งออกเป็นกล่องย่อยๆ สำหรับใส่อุปกรณ์ประเภทเดียวกัน หลังจากนั้นฉันก็ไม่เคยวุ่นวายกับการหาว่าหลอดด้ายแต่ละสีอยู่ที่ไหน เพราะพวกมันเก็บไว้ที่เดียวกันหมด ฉันและแม่สามารถนำอุปกรณ์ไปใช้โดยไม่ทำสิ่งใดหาย พอพวกเรารู้ว่าใช้เสร็จแล้วจะต้องนำไปเก็บไว้ที่ไหน การจัดข้าวของแบบนี้ทำให้สมาชิกในบ้านสามารถใช้ของบางประเภทร่วมกัน โดยไม่มีปัญหาหาไม่เจอหรือทำของหาย ฉันค่อยๆจัดให้เสร็จไปทีละหมวดหมู่ เฉพาะของของตนเอง และของบางประเภทที่ใช้ร่วมกับสมาชิกคนอื่นในครอบครัว ฉันใช้เวลาประมาณ 3 เดือนจึงทำเสร็จ บอกตามตรงว่าการจัดบ้านครั้งใหญ่นั้นเหนื่อยทีเดียว บางครั้งก็รู้สึกเครียดและท้อ เมื่อมีความรู้สึกเหล่านี้เกิดขึ้น ฉันจะหยุดพักเพื่อเติมพลัง แต่ไม่เคยคิดล้มเลิก ระหว่างการจัดบ้าน บ้านจะค่อนข้างรก เพราะต้องนำข้าวของออกมากองรวมกัน แล้วทำการคัดเลือก แต่หลังจากจัดเสร็จแต่ละหมวดหมู่ ก็จะเห็นความเปลี่ยนแปลงได้ชัดเจน ทำให้มีกำลังใจทำต่อไปจนเสร็จ หลังจากจัดบ้านครั้งใหญ่เสร็จ สิ่งที่ต้องทำหลังจากนั้น มีเพียงการจัดเพื่อรักษาสภาพ ซึ่งเป็นเรื่องง่ายมาก หลังจากจัดของประเภทเดียวกันไว้ที่เดียวกัน และให้เป็นที่เก็บถาวรแล้ว เมื่อนำของออกมาใช้เสร็จแล้ว ก็แค่เก็บกลับไปที่เดิม ถ้าทำแบบนี้ทุกครั้ง บ้านก็จะไม่มีทางรก อีกสิ่งหนึ่งคือการควบคุมปริมาณสิ่งของที่ซื้อเข้ามากับทิ้งไปให้อยู่ในปริมาณที่สมดุล เท่านี้ก็จะไม่มีปัญหาข้าวของเยอะเกินไปจนไม่มีที่เก็บ หลังจากจัดบ้านครั้งใหญ่ ฉันใช้ความรอบคอบในการซื้อของมากขึ้น เพราะรู้ว่าข้าวของทุกชิ้นต้องใช้ที่เก็บ ถ้าไม่มั่นใจว่าต้องการของชิ้นนั้นจริงๆ ก็อย่าซื้อดีกว่า เนื่องจากข้าวของที่เก็บไว้ผ่านการคัดเลือกมาอย่างดีแล้ว ข้าวของส่วนใหญ่ที่อยู่รายรอบ จึงเป็นสิ่งที่ทำให้รู้สึกมีความสุข หรืออย่างน้อยก็รู้สึกเป็นกลาง เพราะฉันกำจัดข้าวของที่ทำให้ฉันรู้สึกแย่ออกไปหมดแล้ว ฉันเห็นด้วยกับคนโดซังว่าเราควรใช้ความสุขในการคัดเลือกข้าวของ มันทำให้ฉันคิดได้ว่า ไม่มีเหตุผลที่จะเก็บข้าวของที่ทำให้รู้สึกแย่ไว้ แม้มันจะราคาแพง หายาก หรือเป็นที่นิยม เพราะสิ่งที่ฉันต้องการจากการครอบครองข้าวของ คือความสุข ตอนจัดหมวดหมู่เอกสาร ฉันพบแฟ้มภาพวาดสมัยก่อน ฉันไม่ได้วาดรูปมาหลายปีแล้ว เพราะคิดว่าตัวเองไม่ได้เก่งอะไรมากมาย ไม่ได้ทำเป็นอาชีพ และไม่ได้เงินจากการวาดรูป แต่พอดูภาพวาดสมัยก่อนอีกครั้ง ฉันคิดว่าภาพวาดเหล่านั้นมีความหมายบางอย่าง มันบรรจุความสุข ความทุ่มเท ความหลงใหล ภาพวาดเหล่านั้นทำให้นึกถึงช่วงเวลาดีๆในอดีต นึกถึงเพื่อนเก่า ครูสอนพิเศษ และพี่ติว ฉันตัดสินใจเก็บแฟ้มภาพวาดไว้ทั้งหมด เพราะรู้สึกว่าพวกมันคือส่วนหนึ่งในตัวตนของฉัน การจัดบ้านทำให้พบกับหลอดสีน้ำ ที่ซื้อไว้สมัยเรียนป.ตรี ซึ่งแห้งจนแข็งแล้ว ฉันกลับมาวาดรูปอีกครั้ง และพยายามฝึกสีน้ำ ซึ่งเป็นสีที่ฉันไม่ถนัดเอาเสียเลย ฉันอยากวาดสีน้ำให้ได้ เพราะรู้สึกว่าภาพสีน้ำสวยและมีเสน่ห์ การจัดบ้านทำให้ฉันกลับมาทำสิ่งที่รักอีกครั้ง ฉันคิดว่าจะทำคลิปวาดรูปหลังจากคลิปพาชมห้อง ฝากติดตามด้วยนะคะ เป็นเพราะการจัดบ้านครั้งใหญ่สำหรับฉันใช้เวลานาน คือ 3 เดือน ใช้แรงกาย แรงใจ รวมทั้งพลังสมองค่อนข้างมาก จึงทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นในนิสัยของฉัน ฉันกลายเป็นคนมีระเบียบมากขึ้น สามารถจัดประเภทสิ่งต่างๆได้ดีขึ้น ซึ่งส่งผลต่อการทำวิทยานิพนธ์ในขณะนั้น ฉันสามารถจำแนกข้อมูลที่ได้จากการสัมภาษณ์ออกเป็นหมวดหมู่ต่างๆ ได้ไม่ยากนัก เพราะผ่านการฝึกฝนแยกประเภทข้าวของมาแล้ว ฉันสามารถทิ้งข้อมูลอันน่าสนใจหลายอย่าง ที่ไม่สัมพันธ์กับโจทย์วิจัยโดยไม่เสียดาย ความสามารถในการแยกประเภท จัดระเบียบ และคัดทิ้ง ซึ่งเป็นคุณสมบัติภายใน ได้แสดงออกมาเป็นรูปธรรม ผ่านห้องที่เป็นระเบียบเรียบร้อย วิทยานิพนธ์ที่สามารถตอบโจทย์วิจัยได้ตรงประเด็น และมีเนื้อหาเรียงร้อยประสานกันทั้งเล่ม ชีวิตของฉันอาจจะไม่ได้ดีขึ้นทุกด้านตามชื่อหนังสือ แต่ชีวิตบางด้านของฉันดีขึ้นจริงๆ จากการจัดบ้าน ห้องนอนที่กำจัดข้าวของออกไปจนมีพื้นที่ว่างและเป็นระเบียบ ทำให้ฉันรู้สึกผ่อนคลาย สามารถพักผ่อนได้อย่างเต็มที่ ตอนที่ห้องนอนรกรุงรัง เวลาเดินเข้ามาในห้อง ฉันรู้สึกเหมือนถูกข้าวของและบรรยากาศในห้องคอยตำหนิติเตียน เธอช่างไร้ระเบียบ ไม่เป็นกุลสตรีเอาเสียเลย แค่ห้องห้องเดียวยังจัดการไม่ได้ แล้วจะไปทำอะไรได้ เธอช่างไม่เอาไหน ห้องนอนที่รกรุงรังทำให้ฉันรู้สึกลบต่อตนเอง ทว่าหลังจากจัดห้องนอนให้เป็นระเบียบเรียบร้อย ฉันรู้สึกว่าห้องนอนและข้าวของในห้องพูดกับฉันในแง่บวก เธอช่างเป็นระเบียบเรียบร้อย เธอเก่งจังที่สามารถดูแลห้องให้เป็นระเบียบเสมอ ขอบคุณที่ทำความสะอาดพวกเราอย่างทั่วถึงและสม่ำเสมอ เธอเป็นกุลสตรี เป็นผู้หญิงที่น่ารักและประสบความสำเร็จ การจัดห้องทำให้ฉันไม่ต้องเผชิญกับความรู้สึกผิด รู้สึกเหมือนถูกตำหนิติเตียนตลอดเวลาที่อยู่ในห้อง ในส่วนของห้องทำงาน ก่อนการจัดห้อง ฉันรู้สึกว่าการจะลงมือทำงานแต่ละครั้งช่างยากลำบาก ข้าวของวางเต็มโต๊ะไปหมด อุปกรณ์ที่ต้องการใช้ก็กระจัดกระจายอยู่ในที่ต่างๆ ทำให้ต้องเสียเวลาตามหา อีกทั้งต้องเคลียร์โต๊ะให้ว่างก่อน ความยากลำบากทำให้ฉันไม่อยากลงมือทำอะไร แต่พอจัดห้องใหม่ นำอุปกรณ์ต่างๆ มาจัดเก็บไว้ที่เดียวกัน เคลียร์โต๊ะให้ว่างอยู่เสมอ ฉันไม่ต้องใช้ความพยายามและกำลังใจในการลงมือทำมากนัก ทำให้ฉันมีความกระตือรือร้นในการทำงานมากขึ้น ไม่ผัดวันประกันพรุ่ง ด้วยข้ออ้างว่าต้องจัดห้องให้เป็นระเบียบก่อน หลังจากลงมือจัดบ้านตามแนวทางแบบคมมาริด้วยตัวเองเมื่อหลายปีก่อน ฉันได้พบว่าสิ่งที่คนโดซังกล่าวไว้ในหนังสือไม่ใช่การโอ้อวดเกินความเป็นจริง ฉันพบด้วยตัวเองว่าเธอพูดจริง ฉันหวังว่าประสบการณ์ของฉันจะเป็นแรงบันดาลใจให้ทุกคนได้บ้าง เหมือนที่ฉันได้รับจากสารานิพนธ์ของรุ่นพี่ ขอขอบคุณที่รับชม vlog ลำดับที่2ของฉัน แล้วพบกัน vlog หน้านะคะ